สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ว่าตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง เด็กถือไม้เท้าแล้วก็1เหรียญ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะแม่หมอเห็นโอกาสที่คุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างที่คุณมีความสุขอะ เป็นงานหรือ การได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ คุณตื่นเต้นกับเรื่องนี้หนึ่งเหรียญเป็นโอกาสดีๆเหมือนกับความพิเศษเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณที่คุณได้มาอยู่ในจุดนี้ได้มาทำในสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือได้ทำไปแล้วในช่วงนี้นะคุณมีความสุขมากๆสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคุณมีความสุขมากๆไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่กำลังปฏิบัติอะไรอยู่การปฏิบัติตัวของคุณหรืองานที่คุณทำในครั้งนี้จะสร้างโอกาสให้กับคุณได้เป็นอย่างดีสร้างเม็ดเงินสร้างสิ่งดีๆที่ดูมีคุณค่ามากๆอ่ะที่ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ขออีกสัก3ใบนะคะ8ดาบ เด็กถือเหรียญ The Hangman พลังงานของคุณในวันนี้เพิ่มเติมก็คือ Seven of Cups ที่ผ่านมาคุณเหมือนมืดแปดด้าน ชีวิตของพวกคุณมีความรู้สึกเฮ้ยจะเอายังไงกันแน่จะไปในทิศทางไหนมีความรู้สึกว่า อยากไปข้างหน้าแต่ไปไม่ได้ อยากมูฟตัวเองไปข้างหน้าแต่ไปไม่ได้ที่ผ่านมานะแล้วทีนี้ว่ามันเกิดเหตุการณ์พลิกผันมันเกิดโอกาสดีๆหรือมันเกิดการพัฒนาหรือการปฏิบัติตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณได้เห็นแสงสว่าง คุณได้เห็นโอกาสที่ สวยงามของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณวางแผนการใช้ชีวิตในตอนนี้อยู่ การเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นของคุณในทุกๆด้านเลยการเริ่มต้นในครั้งนี้นะในการปฏิบัติในงานของคุณหรืออะไรก็ตามนะที่คุณได้เริ่มทำได้มี passion อีกครั้งหนึ่งในตอนนี้ในปัจจุบันนี้เหมือนทำให้คุณได้ย้อนวัยทำให้จิตใจของคุณดูสดใสทำให้ความรู้สึกของคุณดูแบบกระปรี้กระเปร่าเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะลงมือทำ ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะ ปฏิบัติตื่นเต้นทุกครั้งที่จะใส่ใจกับหรือการเรียนรู้เพิ่มเติมกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ เหมือนคุณเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนานละ เฝ้ารอคอยสิ่งนี้แหละเฝ้ารอคอยชีวิตเราเป็นแบบนี้นี่เองเราชอบแบบนี้นี่เอง นี่แหละคือความสุขในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณได้เห็นทิศทางในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น แต่คุณก็เข้าใจนะว่าในตอนนี้มันก็อาจจะยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยทำให้คุณได้มีกำลังใจทำให้คุณได้มีโอกาสในการที่จะมีความสุขกับตัวเอง หันกลับมา วางแผนการใช้ชีวิตหันกลับมาวางแผนว่าจะเอายังไงกันแน่ในอนาคตหันกลับมาวางแผนว่า เกิดมาตลอดระยะเวลาที่เกิดมาเนี่ยยังหาแก่นสารอะไรไม่ได้เลยและตอนนี้หันกลับมารู้แล้วล่ะว่านี่แหละคือสิ่งที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนได้เห็นโอกาสได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำได้เห็นคุณค่าของตัวเอง เป็นพลังงานของการเริ่มต้นเห็นคุณค่า ของตัวเอง ที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวคุณ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งทั้งทางด้านจิตวิญญาณนะ ทั้งทางด้านจิตใจทั้งทางด้านความคิดกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นแล้วก็เหมือนเอาจริงเอาจังแล้วก็แน่วแน่ด้วยว่าสิ่งนี้แหละมันใช่เลย เนี่ยเห็นไหมไพ่เด็กขึ้นมาถึง3ใบแล้วนะ เด็กถือไม้เด็กถือเหรียญแล้วก็เด็กถือดาบเหมือนคุณเพิ่งเริ่มต้นทำมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า The Sun ไม่ใช่ว่าได้โอกาสในการทำนะพอได้โอกาสปุ๊บเนี่ยได้เริ่มทำได้ลงมือทำ เดี๋ยวมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรอีก The Hermit The Sun The Hermit อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็สองไม้เท้า เป็นการ action พลังงานวันนี้ action มากๆมีไฟมากๆพลังงานของ การ action การมี passion พลังงานของธาตุไฟพลังงานของหยางพลังงานของ masculine เป็นพลังงานที่จะขับเคลื่อนจริงๆ ที่ผ่านมา8ดาบอะคุณมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงกันแน่มืด8ด้านไม่รู้จะทำอะไร ตันไปหมดแต่ในตอนนี้คุณมีความสุขมากขึ้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็สิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะสมหวังในทุกๆเรื่องมันเหมือนจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตที่แน่วแน่ของคุณแล้ว เอาจริงๆแบบนั้นเลยพลังงานเป็นแบบนั้นเลยคุณไม่ย่อท้อคุณอยากที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆสองไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณอยากที่จะพัฒนาสิ่งนี้ไปเรื่อยๆคุณสนุกกับการใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ในตอนนี้แม่หมอก็ยังไม่รู้ว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหนแต่ที่แบบเด่นชัดมากๆเลยก็คือการ action การได้ทำการได้ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณมีความสุข เหมือนงานนี้เหมือนสิ่งนี้ทำให้คุณได้หันกลับมาดูแลตัวเองทำให้คุณได้หันกลับมาใส่ใจตัวเองไม่ได้ใส่ใจแค่ร่างกายมันเป็นการใส่ใจความรู้สึกของตัวเองหันกลับมาเรียนรู้จากภายใน ได้มีโอกาสเรียนรู้ข้างในตัวเองด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ส่งต่อหรือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักด้วย มันเหมือนเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับคุณ อะไรก็ต้านไม่อยู่แน่นอน ใครก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าคุณมีความสุขมากๆ แล้วสิ่งที่คุณทำก่อประโยชน์ กับตัวคุณเองเลยอันดับแรกที่แม่หมอเห็นนะก่อประโยชน์กับตัวเองมากๆ แล้วการที่มันก่อประโยชน์กับตัวเองมากๆเนี่ยจะส่งผลอะไรส่งผลดีคือคุณอยากที่จะส่งพลังงานตรงนี้ออกนอกด้วย เพราะความสุขมันล้น ความสุขมันล้นไฟในตัวของคุณมันถูก burn มันถูก burn พลังงานข้างในมันถูก burn แล้วก็มันอยากที่จะทำอะไรที่มากกว่านี้ อยากที่จะพัฒนา อยากที่จะส่งต่อความรู้ความสามารถ อยากที่แบบมันเหมือนเอาไม่อยู่ในพลังงานนะ ล้นมากๆ แล้วก็น่าจะมีอะไรดีๆรอคุณอยู่ ไพ่สื่อสารกับแม่หมอว่า ให้คุณยังไงดี คุณจะต้องชัดเจนอะไรเป็นพิเศษ พลังงานของคุณอยากที่จะสื่อสารอะไรมาให้แม่หมอได้ชัดเจนมากขึ้นเป็นพิเศษ ไพ่จับพลังงานของคุณได้แบบเยอะนะ สี่ไม้เท้า อัศวินถือดาบ The Star เด็กถือไม้ แล้วก็สี่ดาบ The Moon The Sun The Moon สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกกับแม่หมอเพิ่มเติมในความชัดเจนของคุณนะ ก็คือการที่คุณอยากที่จะมีความมั่นคง อยากที่จะแบบว่ารู้แน่ชัดแล้วว่าต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต อันดับแรกคือต้องการความมั่นคง เอาจริงเอาจังมากๆเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมีความมั่นคงละ อย่างน้อยก็ต้องมีบ้านอยู่ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องสร้างบ้านสักหลัง คือความฝันมากๆ บางคนนะ บางคนไม่ได้อยากจะสร้างบ้านก็อยากที่จะมีงานที่มันเป็นงานที่จะทำไปตลอด คุณคิดแบบนั้นเลย งานประจำที่จะทำได้ตลอด ตลอดตลอดไป โดยที่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีไฟอยู่ตลอดเวลา คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดเวลา คุณมีความคิดแน่วแน่มากๆในสิ่งนี้นะ เหมือนคุณค้นหามาเนิ่นนาน เหมือนคุณกำลังค้นหาว่าตัวตนของคุณคือใคร คุณค้นหาว่าคุณอยากทำอะไรกันแน่ในชีวิต แล้วคุณจะทำอะไรแล้วมันดี และในตอนนี้แม่หมอเห็นว่าการทำของคุณเนี่ย การปฏิบัติตัวหรือการได้ทำงานนี้ หรือการได้ปฏิบัติอะไรก็ตามที่มันมีการ action นะ คุณชอบมากๆ แล้วมันอาจจะเป็นเส้นทางในชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็น life purpose ของคุณเลยก็ได้ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย แม่หมอเห็นถึงความสว่างไสวทั้งยามค่ำคืนและตอนกลางวันน่ะ คุณโดดเด่น คุณโดดเด่นมากๆในเรื่องนี้ในเรื่องความสว่างนะ การมีชื่อเสียง ในสิ่งที่คุณทำนะ มีโอกาสมีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ในตอนนี้คุณก็ลิ้มรสได้ถึงชื่อเสียงบางส่วนของคุณแล้ว การได้สนุกกับงานที่ตัวเองทำ แม่หมอพยายามจะดึงพลังงานของคุณเข้ามาให้ได้มากที่สุด เพราะว่า จริงๆอ่ะไพ่ของแม่หมอวันนี้อยากที่จะออกมาแบบ ความสุขของคุณอ่ะ คุณยังไม่อยากเล่าอะไรประมาณนี้ คุณอยากจะส่งความสุขก่อน มันเป็นพลังงานของใครสักคนนึงที่อยากส่งความสุขก่อน วันนี้ยังไม่อยากเล่าอะไรมากมาย ให้แม่หมอได้ฟังนะสำหรับสองแถวเนี้ย แม่หมอไม่รับรู้เรื่องอื่นๆเลย นอกจากการที่คุณมี action แล้วก็มีความสุขมากๆ ในการปฏิบัติตัวในการใช้ชีวิตของตัวเองในช่วงนี้แบบล้านลา แล้วก็ feel ดีมากๆเลยอะ power มากๆ พลังงานของคุณนะ แล้วก็ชอบนั่งสมาธิ ชอบนั่งสมาธิ แล้วคุณคิดว่าการที่คุณอยู่กับตัวเอง การที่คุณนั่งสมาธิอะไรแบบเนี้ย ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ทำให้คุณรู้สึกว่า มันชัดเจนอะคุณไม่มั่ว พลังงานไม่รวน คุณชัดเจนกับพลังงานตัวเอง แล้วก็กำลังสนุกกับการใช้พลังงานตัวเอง ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีก เจ็ดไม้เท้า ราชาถือดาบ ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็เดท จริงๆชีวิตของคุณ คุณก็อยากที่จะดูแลตัวเองได้นี่แหละ อยากมีพื้นที่เป็นของตัวเอง อยากมีอิสระแบบว่าคล้ายๆว่า เป็นสัดส่วนน่ะ มีพื้นที่เป็นของตัวเองแบบเป็นสัดส่วนที่ไม่มีใคร ยุ่มย่ามไม่มีใครที่จะแบบว่า นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แบบนู่นนี่นั่นในที่นี้หมายถึงว่าคุณอาจจะอยู่ในสังคมที่คนเยอะก็ได้นะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่ชอบ คุณไม่ชอบความวุ่นวาย ทีนี้ว่าเนี่ย จุดประสงค์เลยของคุณเลย คุณก็คือบางเคสนะที่อยากมีบ้านเพื่อหลีกหนีความวุ่นวาย อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าเป็นตัวของตัวเองทำอะไรก็ได้นู่นนี่นั่นไม่ต้องรอ ไม่ต้องคอยรอจังหวะให้คนนู้นเขาตรงนู้นตรงนี้มันมีปัจจัยของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง จุดประสงค์หลักคือคุณมีความชัดเจนในเรื่องนี้ อยากจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ครอบครัว แล้วก็ สำคัญคือความเป็นปึกแผ่นในด้านของที่อยู่อาศัย คุณมีความชัดเจนตรงนี้ แล้วคุณก็เห็นถึงความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณก็เห็นถึง ปลายอุโมงค์ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณเห็นแล้ว ชีวิตเปลี่ยนเนาะในช่วงนี้ คนที่เข้ามาชมคลิป ชีวิตคุณเปลี่ยนมากๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดี มันคือความสุข แล้วมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มันเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ มันเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ น่าตื่นเต้น คุณอยากพูด คุณอยากเล่าอีก คุณ จริงๆ พลังงานที่แม่หมอรับได้เนี่ย คุณกำลังสนุก คุณกำลังมีความสุข คุณเคยเห็นคนที่เขามีความสุขแล้วเวลาคุยเขายังไม่ได้ เขาจะคุยแบบส่งต่อความสุขก่อนอะ เนี่ย สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ก็คือว่าคุณค่อยๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆบอกกับแม่หมอไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยังไม่ได้บอกซะทีเดียวเลยอย่างเงี้ย สเตน 4ถ้วย 3ดาบ Devil The Wheel of Fortune ค่อยๆเปิดใจมาเรื่อยๆนะคะ สเตน คุณบอกกับแม่หมอว่า คุณใช้ความพยายามมากๆเลยตลอดชีวิตเนี่ย ใช้ความอดทน ใช้ความพยายามในการใช้ชีวิตก็ด้วยสติปัญญา ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้อารมณ์ จะไม่ค่อยใช้อารมณ์เลย ถ้าไม่หลุดจริงๆก็จะไม่ค่อยใช้อารมณ์ เพราะว่าเข้าใจว่าถ้าใช้อารมณ์ขึ้นมา หรือการที่คุณเผลอเอากิเลสส่วนหนึ่งมาใช้เนี่ย มันจะทำให้คุณทุกข์ มันจะทำให้คุณเสียใจ คุณเอาง่ายๆนะ จริงๆวันนี้พลังงานของคุณนะเข้าถึงยากมาเลยนะ ถ้าคุณรู้ว่าแม่หมออ่านไพ่มาตลอดเนี่ย แล้วคุณเห็นพลังงานวันนี้เข้าถึงยากมากๆ คุณไม่ค่อย จริงๆพลังงานน่ะค่อยๆกระเทาะ แต่เป็นคนที่เข้าใจยากอ่ะ คุณมีใครเคยบอกคุณบ้างไหมว่า คุณเป็นคนที่คนอื่นเข้าใจยากมาก เพราะวันนี้พลังงานคือเข้าใจยากมาก คือไพ่ออกมาแต่ละใบก็โอเคนะ ทุกอย่างแม่หมอจะสอดคล้องได้หมด แต่วันนี้พลังงานของคุณเข้าถึงยากมาก ถ้าคนที่อ่านไพ่แบบใช้เซนส์จริงๆเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่า การที่จะเข้าถึงความหมายของไพ่ออกมาแต่ละใบได้เนี่ย มันจะต้องมีสัญชาตญาณ มันจะต้องมี นั่นแหละ มันเป็นความสามารถของแต่ละคนเนาะ แต่วันนี้แม่หมอพยายามที่จะเข้าถึงคุณได้ยากมากๆ เอาเป็นว่าแม่หมอต้องขอตั้งหลักก่อนว่าคุณจะเล่าย้อนหลัง จากที่เมื่อกี้ที่ไพ่ออกมาเนี่ย คุณเล่าถึงปัจจุบัน คุณเล่าถึงเหตุการณ์ปัจจุบันว่ามันมีความสุขดีตอนนี้มี action มีโอ้โหกำลังหลงไหลมากๆเลยกับการใช้ชีวิตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตว่าอยากมีความสุขนะ อยากมีบ้านสักหลัง อยากมีความมั่นคง อยากมีเงิน มีความเป็นปึกแผ่น อยากฉลาดมากกว่านี้ อยากที่จะเรียนรู้อะไร มันเหมือนการสนทนากันแบบนั้นก่อน แล้วทีเนี้ยพอสนทนากันได้แบบนั้นปุ๊บ คุณมานั่งละทีเนี้ยคุณนั่งแล้ว คุณไม่ได้ยืนคุยกับแม่หมอแล้วนะ คุณนั่งละ แล้วคุณก็บอกว่าที่ผ่านมาเจอมาเยอะมากเลยแม่หมอ เสียใจมาเยอะมาก แล้วก็เข้าใจด้วยการเสียใจที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดจากอารมณ์ของตัวเอง มันเกิดจากกิเลส มันเกิดจากกิเลสของตัวเอง ทำให้ตัวเองทุกข์ทำให้ตัวเองเสียใจ ตรงนั้นแหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่มารู้มาเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาที่เราทุกข์ใจที่เราเสียใจที่ยังไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร คุณมาเห็นถึงปัญหาแล้วมันเกิดจากกิเลสมันเกิดจากอีโก้อัตตามันเกิดจากความต้องการที่มันมากเกินไปความต้องการที่ไม่สมเหตุสมผลอะไรแบบนี้ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิต พอวันหนึ่งอ่ะคุณมันเหมือนโชคชะตาเปลี่ยนมันเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอ่ะกับคุณไม่รู้คุณไปเจออะไรแต่คุณมีความภูมิใจที่คุณเอาชนะตัวเองได้ คุณมีความภาคภูมิใจมากๆที่คุณเอาชนะตัวเองได้ มันคือความสุข คุณถึงได้มีพลังงานของความสุขในตอนแรกเหมือนคุณเจอหน้ากับแม่หมอแล้วก็แบบเฮ้ยยืนคุยกันก่อนทักทายกันก่อนแล้วพอถึงเข้า ช่วงจังหวะจริงๆคุณนั่งลงแล้วคุณก็บอกว่ามันไม่ได้ว่า มีความสุขอย่างนี้มาก่อนนะมันก็ทุกข์มาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะโอเคเริ่มได้สติแล้ว มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม The Lover 10 ดาบ 9 เหรียญ Justice แล้วก็3ไม้เท้า พลังงานของบางท่านบางคนนะคะใต้สำรับ The Emperor พลังงานของบางท่านบางคนคุณเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มา คุณเพิ่งเลิกกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ หันหลังให้กับใครสักคนหนึ่งมา คนที่ทำให้คุณเจ็บคนที่ทำให้คุณเสียใจคนที่ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลย คุณ รู้สึกว่าขอบคุณนะขอบคุณกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ทำให้คุณได้มีโอกาสดีๆทำให้คุณได้มี กลับไปใช้ชีวิต แบบที่ตัวเองชอบอีกครั้งหนึ่ง คุณมีความสุขตอนนี้คุณอยู่คนเดียว คุณอยู่คนเดียวคุณมีความสุขแบบโสดแล้วสบายใจ โสดแล้วสบายใจอยู่คนเดียวแล้วสบายใจ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ ไม่มี พันธะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ มีความสุขมากขึ้น พลังงานที่แม่หมออ่านไปตอนแรกที่แบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนั่นแหละคุณได้มีอิสระอีกครั้งหนึ่ง คุณได้ทำ ในสิ่งที่คุณต้องการอีกครั้งหนึ่งจากการที่คุณ ตัดสินใจเดินออกจาก พลังงานของใครสักคนหนึ่งมา Justice ก็คือตัดสินใจที่แน่วแน่แล้วตัดสินใจแบบถึงขั้นอาจจะเป็นบางคนอาจจะหย่าร้างหรืออะไรเลย เป็นแบบนั้นเลย และคุณรู้สึกดีนะไม่ใช่ว่าคุณจะรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกท้อแท้ใจกับความรักอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณก็มองโลกในแง่ดีคุณยังเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แต่ตอนนี้บอกเลยว่ามีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากๆการเงินการงานทุกอย่างมันดูโอเคมันลงตัว เอาจริงๆคุณอยากจะบอกกับแม่หมอว่าขอบคุณสถานการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเลยขอบคุณความเจ็บช้ำขอบคุณ ความเจ็บใจขอบคุณผู้อื่นที่เขาทำให้คุณได้เจอสถานการณ์นั้นเพื่อให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ ถ้าไม่มีสถานการณ์แย่ๆในวันนั้นคุณไม่มีความสุขในวันนี้แน่นอน คุณอยากจะบอกกับแม่หมอแบบนั้น3ดาบ10ดาบเสียใจมามากๆเลยใช่ไหมเจอสถานการณ์แย่ๆมาบางคนก็อย่างที่บอกไป The Lover มันเกิดขึ้นน่ะคุณอาจจะหย่าร้างนะ Justice The Lover 3ดาบคุณอาจจะหย่าร้างคุณอาจจะแยกทาง กับใครสักคนบอกเลิกกับใครสักคนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็มีความสุขกับการอยู่คนเดียว The Hermit The Hermit กับ9เหรียญเนี่ยคุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากๆได้เรียนรู้ได้ดูได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจากที่เมื่อก่อนน่ะเคยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยว คนนู้นเขาต้องการอะไรนะเขาจะกินอะไรนะเขาจะอยากใช้อะไรเขานู่นนี่นั่นนึกส่งออกให้คนรักคนภายนอกหมดเลยจนลืมตัวเองไปในตอนนี้เหมือน ชีวิตละลามากๆมีความสุขมากๆ The Hangman อดทนมานานแล้ว เด็กถือเหรียญ5ดาบ1เหรียญ ราชินีถือไม้เท้า คุณอดทนมานานแล้วนะกับสถานการณ์บางสถานการณ์หรือคนบางคนน่ะ มันถึงขีดสุดแล้วคุณวางแผนเลยว่าไม่เอาแล้วคุณเด็ดขาดกับชีวิตมากๆเลยว่าไม่เอาแล้วนะชีวิตแบบนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วก็มันมีช่วงสถานการณ์ที่คุณ ตัดสินใจแบบแน่วแน่เลยเป็นไงเป็นกันอาจจะมีการทะเลาะกันอาจจะมี การพูดจาอะไรแรงๆแล้วก็จบ นั่นแหละคือวันนั้นมันเป็นวันพิพากษา พูดง่ายๆเป็นวันนั้นเป็นวันพิพากษาคุณให้คุณได้มีอิสรภาพ วันนั้นเป็นโอกาสที่ดีวันที่คุณทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอ่ะวันนั้นอ่ะเป็นวันพิพากษา ไม่มีความบังเอิญกับการที่ จะมีการทะเลาะกับใครสักคนที่ บางทีเรื่องมันไม่ใหญ่อ่ะเพราะว่าความอดทนมันเยอะแล้วบางทีเรื่องเล็กๆนี่แหละ มันเป็นตัวจุดชนวนทำให้ คุณได้ตัดสินใจเด็ดขาด คุณเข้าใจบางคนที่เขาแบบมีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหาคนรักเนาะเขาไม่ได้มีแค่ช่วงวินาทีนั้นที่เขาทะเลาะกันแล้วเขาเลิกกันนะบางคนคนนอกอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมเลิกกันล่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นคุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้อันนี้เป็นกรณีของคนที่ผ่านมาแล้วนะมันเป็นพลังงานของคุณจริงๆวันนี้พลังงานของคนที่เป็นโสดแล้วมีความสุขแล้วก็ผ่านสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้ว นะคะแม่หมอไม่ได้บังคับให้ใครเลิกกันไม่นะแต่นี่สำหรับพลังงานของคุณเท่านั้นที่คุณบอกว่า คุณมีความสุขมากๆอ่ะเป็นคนที่กำลัง action เดี๋ยวแม่หมอจะถามแล้วกันว่าเนี่ยโอกาสดีๆที่ทำให้คุณได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้สามารถได้ดูแลตัวเองได้เป็น เหมือนได้เป็นนายตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้คุมกุมชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้มีอิสรภาพในการทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องไป แคร์คนอื่น แล้วหลังจากนี้ในอนาคตอันใกล้ของคุณในอนาคตอันใกล้ของคุณจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวแม่หมอถามไพ่ The Tower เร็วๆนี้ The Emperor Six of Wands 2เหรียญ แล้วก็7ถ้วย เร็วๆนี้สถานการณ์ของคุณน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะมันเร็วๆนี้คุณจะได้ The Emperor เนี่ยมันหมายถึงการมีอำนาจสูงสุดในตัวเอง การตัดสินใจอะไรเองได้การดูแลตัวเองได้แล้วการจะนำพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองอ่ะ คุณจะทำได้แล้วคุณก็ไม่คาดคิดด้วยว่าเฮ้ยคุณทำได้ เนี่ยเหรอสิ่ง ที่มันคือศักยภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสงสัยตรงนั้นเพราะคุณจะแบบโอ้โหมากๆเลยกับสิ่งที่คุณทำแล้วทำได้สำเร็จตรงนี้แหละก็พอคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ยคุณก็พยายามปรับ balance ตัวเองปรับ balance ของตัวเองให้อยู่ในจุดที่ดีเพราะมันยังมีอะไรอีกมากเหลือเกินที่คุณจะต้องไปเคลียร์มันจะมีอะไรอีกเยอะมากๆในความคิดของคุณที่สิ่งที่คุณอยากทำพอคุณได้ทำตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไต่เต้าสิ่งที่คุณจะเอาศักยภาพของตัวคุณเองยกขึ้นมาอีกนะคะ ก็น่าสนุกดี เพราะว่าใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้เท้าด้วยแม่หมอมองว่าน่าสนุกชีวิตของคุณแบบมีสีสันมากๆเลยนะคุณเหมือนดอกคุณเหมือนพระอาทิตย์ ที่ส่องสว่างให้ดอกทานตะวันได้สดชื่นให้ดอกไม้ให้สรรพสัตว์ทุกชีวิตมันสดชื่นอีกครั้งจากพลังงานของคุณเลยสดใสสดใสมากๆออร่าแบบเปล่งประกายมากๆขอให้ไพ่สรุปสัก5ใบนะคะ ขนาดแม่หมอสับไพ่และไพ่ใบนี้ก็ยังขึ้นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเป็นอะไรที่ดีมากๆ The Hierophant The Moon แล้วก็9ถ้วย Six of Pentacles ดีมากๆเลยถือว่า5ดาบไอ้5ไม้เท้า5ไม้เท้า8ถ้วยโอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมกับคุณนะหลังจากนี้ต่อไปคุณจะมีความสุขมากขึ้นจริงๆคุณจะมีความสุขมากขึ้นและเป็นความสุขที่ คุณอาจจะถูกปิดความสุขตรงนี้มาเนิ่นนานมากๆแต่ในตอนนี้คุณจะได้เข้าสู่วงโคจรของความสุขที่แท้จริงของคุณการหลุดพ้นจากพันธนาการการถูกบีบบังคับใจหรือใดๆก็ตามคุณจะมีความสุขกับอิสระที่คุณจะได้ทำแล้วคุณเชื่อไหมถ้าเมื่อก่อนเนี้ยคนเขาบอกว่าคุณไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้หรอกคุณไม่เก่งพอไม่ว่าใครเขาจะ สบประมาทคุณแบบนี้ นี่แหละมันถึงจังหวะถึงเวลาแล้วที่คุณจะแสดงศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นเขาได้เห็นว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ แล้วสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณถูกกด พลังงานของการที่ถูกกดความสามารถไว้ แต่ในตอนนี้คุณได้หลุดจากพลังงานนั้นแล้ว ได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงาน ได้มีโอกาสได้สร้างศักยภาพ ทำให้ตัวเองได้มีความสุข ทำให้ตัวเองได้มีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งจากที่เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกประทับใจอะไรตัวเองเลย แถมด้อยค่าตัวเองอีกต่างหาก แต่ในตอนนี้คุณรู้สึกประทับใจและคุณรู้สึกเห็นถึงความสวยงามในตัวเอง เห็นถึงศักยภาพความสามารถของตัวเอง จนทำให้ความสุขของคุณน่ะมันล้นมากๆอย่างที่แม่หมอสัมผัสได้มันเหมือนการตื่นเต้นกับความสุขที่คุณจะได้เจอ เหมือนความสุขที่คุณเจอในครั้งนี้คุณตื่นเต้นมากๆ วันนี้พลังงานของคุณอยากจะเล่าให้แม่หมอฟังมากๆ ด้วยความตื่นเต้น พลังงานของไพ่เลยแบบตอนแรกๆคือเข้าถึงยากมากๆ เพราะคุณตื่นเต้น พลังงานความดีใจของคุณแบบเหมือนชีวิตมันพลิกผันชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไป หลังจากนี้คุณจะได้รับชัยชนะในการใช้ชีวิต คุณจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากทุกพลังงานรอบตัว มันเหมือนคุณเปิดก๊อกคุณเปล่งประกายของตัวคุณแล้วเนี่ย พลังงานดีๆต่างๆก็จะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ งานที่ดีทุกอย่างดีๆจะถูก support หมด ไพ่หกเหรียญเป็นไพ่แห่งการช่วยเหลือ คุณจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ แล้วผู้อื่นก็สามารถที่จะ support แล้วก็ช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ท่านพยายามที่จะหนุนให้คุณได้มี power ตรงนี้แหละ มันถึงเกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้น แม่หมอมองว่ามันเหมือนน้ำที่ถูกกักไว้อะแล้วน้ำที่ถูกกักไว้แล้วไปเปิด เหมือนเขื่อนที่เปิดน้ำมันจะพุ่งอะความรู้สึกของคุณอะมันก็จะพุ่งพุ่งทะยานออกมาแบบนั้นเลย นี่แหละคือ feel ของคนที่มาคุยกับแม่หมอในวันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกอีกวันนึงนะ เป็นอะไรที่รู้สึกดีด้วย แต่พลังงานก็แปลกออกไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คุณจะชอบนะคะ เป็นพลังงานของใครสักคนหนึ่งถ้าใช่ ถ้าตรงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้ว่าพลังงานของคุณนี่แหละให้แน่ใจเลยว่าพลังงานของคุณจริงๆ แล้วก็เข้าถึงยากมากๆด้วย แต่ในตอนนี้คุณมีความสุขดีแล้ว โอเคแล้ว ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น แล้วมีอะไรดีๆรอคุณอีกในอนาคต อะไรดีๆในที่นี้คือไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะประสบความสำเร็จจากพลังหรือ power ในตัวคุณแน่นอนนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ